ครับก็ขอสวัสดีนะครับ แฟน YouTube นะครับ นะครับแล้วกับ มื้อนี้ก็สินำพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Hii_พาทำ ซาแนล นะครับก็สิมาอัปเดตนะครับให้เบิ่งว่า ตอนนี้ก็แปลงปลูกป่านะครับ ก็ พื้นที่ หาไร่นะครับตอนนี้ก็ได้ปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ อ่าปลูกปลูกต้นไม้ใหญ่นี่นะครับระยะสี่คูณสี่นะครับ ไม้ใหญ่ระยะสี่คูณสี่นะครับก็สิมีพวก ไอ้ต้นพะยุง นะครับ ต้น ยางนานะครับ ต้นประดู่ป่านะครับ ต้นแดงนะครับ ต้นกระบาก นะครับ แล้วก็สิมีต้นอ่า อ่า มะฮอกกานี นำนะครับต้นพะยอมนำนะครับ อันนี้ก็คือไม้ใหญ่นะครับนี่ครับ นี่ก็ไม้พะยุงนะครับก็ถือว่าปีนี้ฝนดีนะครับก็ถือว่าได้ได้ผลแหน่จักหน่อย ครับแล้วผมก็เอาหมู่ไม้กินได้นะครับเขามาแซมนะครับระหว่างแถว นะครับ ก็คือบักขามป้อม นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เป็นไม้ที่ผมเอาเขามาปลูกก็คือต้น มั่งมีนะครับ ต้นมั่งมีหรือบ้านเฮาเรียกต้นอุงมังนะครับเพราะว่าต้นมันสวยงามนะครับก็เลยได้เอาเขามาปลูกนะครับ นี่ครับ เบิ่งสภาพครับพี่น้อง ฝนตกนะครับช่วงนี้ก็พายุเข้านะครับ ฝนตกนะครับ เพราะว่าสามมื้อนะครับก็จะเห็นสภาพต้นไม้นะครับ ไอ้พื้นที่ว่างๆนี่ก็ให้ปล่อยให้หญ้าขึ้นนะครับเพราะว่าเขาก็ได้เอาไปเลี้ยงงัวนำนะครับหญ้าหมู่นี้นะครับตัดหญ้าให้ไปเลี้ยงงัว นะครับก็เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งสภาพนะครับว่าต้นไม้ตอนนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าติด เกือบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ผมก็ได้มาซ่อมอยู่บางส่วนนะครับก็คือ ต้นไหนที่ตายผมก็ปลูกซ่อมใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้นกระบากนะครับ กระบากก็ติดแตกยอดแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง สังเกตง่ายๆเลยครับ ต้นไม้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ไปไหนลูก
หาน้ำตก
เออถอดรองเท้าก่อนสิ ครับต้นบางมีกะผมก็เอามาลงไว้ประมาณสักห้าสิบต้นนะครับพี่น้องเอาไว้มันเป็นห่มนะครับ กะต้นมันสวยงามนะครับเพื่อมีโอกาสในอนาคตถ้าต้นมันสวยงามก็เพื่อได้ล้อมขายครับ นะครับ นี่ครับสภาพต้นไม้นะครับพี่น้อง นอกจากนั้นนะครับผมก็เอาหมู่ไม้ โอ้ไม้พะยุงเริ่มเริ่มแตกยอดงามแล้วครับ ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับนอกจากนั้นผมก็เอาไม้กินได้นะครับ นี่ครับพวก ผักติ้วน้ำนะครับนี่ครับ เอาผักติ้ว นะครับ บักเมา นะครับ ไม้ดอกก็มีครับต้นท้องกวาวนะครับ ต้นอินทนิล นะครับ นี่ครับไม้หายาก บักตูมครับพี่น้อง โอ้งามครับบักตูมแตกยอดดีแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นกระโดน กระโดนก็งามนะครับพี่น้อง โอ้แตกยอดเพราะว่า บางแรงบางหันนี่บางฝนบ่ตกบางหันนี่น่าสิน่าสิเป็นพวก แมงนะครับกินใบมันนะครับกำลังแตกใหม่ นะครับ ต้นกระโดนนะครับ ส่วนทั้งผลก็เป็นบักพร้าวนะครับบักพร้าวก็ ปลูกในนานะครับบ่ได้บ่ได้ยกขั้นนะครับ ก็คือหาวิธีเอาน้ำลงไปหน้านะครับแต่ปีนี้ฝนดีแห้งนะครับเบิ่งครับน้ำสภาพก็คือน้ำน้ำท่วมแน่นะครับแต่ก็พยายามบ่ให้มันท่วมยอดมันนะครับ ก็พยายามใส่สูบสูบออกอยู่นะครับ นะครับปีนี้ฝนดีแห้งนะครับเบิ่งในหน้าก็น้ำ เต็มเลยครับนี่ครับหม่องริมคันนานะครับริมทางเข้ามากับปลูก ต้นไม้นะครับ แต่ว่าเบิ่งน้ำครับ ซุปปีนี่แล้งนะครับปีนี้ น้ำไหลแห้ง นะครับ อันนี้ก็ปล่อยปลาในนานะครับนี่มีทั้ง ปลาดุกนะครับปลานิ่นนะครับปลาทับทิม นะครับ ก็ถือว่าปีนี้ฝนดีนะครับเขาก็สิ งามอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าน้ำมันสิท่วมดนปานใดนะครับ นะครับต้นพะยูงก็เริ่มแตกแล้ว นะครับก็จะเห็นสภาพนะครับโดยรวมนะครับของแปลง ที่ปลูกนะครับ สี เกือบหาไร่นะครับ ต้นไม้ก็ติดดีนะครับผมมา ปีหน้านี่ช่วงแรกนี่ ก็น่าสิสูงแล้วนะครับสำหรับต้นไม้ที่ปลูก ครับสำหรับช่วงแรกๆนะครับที่เฮาปลูกนะครับ ก็สิมีคนถามหลายอยู่นะครับว่า เป็นหยังจังปลูกต้นไม้นะครับเป็นหยังจังถมที่ปลูกต้นไม้นะครับที่จริงที่หม่องนี้นี่ คือถ้าสมมติว่า คันเฮาบ่ถมปลูกต้นไม้ก็คือถ้าปีใดฝนบ่ดีก็ซึ่ง ห้าหกปีติดกันล่ะครับก็ บ่ได้มี น้ำเฮ็ดนานะครับเฮ็ดก็บ่งามนะครับผมก็เลยว่าถ้าซั่นก็เอาส่วนหนึ่งนะครับที่ที่สิบกว่าไร่นี่ก็คือแบ่งมาส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่ไทยให้เห็นหน้าเขาบางหันคือผมก็คือขุดหลอกลงไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนเหลือนี่ก็ เอาดินมาถมแล้วก็ปลูกนี่แหละครับ คือปลูกแล้วก็จะเห็นว่า ครับสภาพต้นไม้ก็กำลังติดนะครับกำลังสีสวยงาม นะครับ ซึ่งกระถาเบิ่งว่า ปีหน้าเนี่ยนะครับผมก็มองมองเล็งเห็นว่าต้นไม้มันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนะครับ ก็ว่าสิเฮ็ด หม่องไว้ให้สำหรับพี่น้องนะครับข้อเดียวกันเนาะนะครับที่เป็นคนสายปลูกป่านะครับ พอได้มายามมานั่ง นะครับเรียนคุยกัน นะครับ เพราะว่า ขันเฮาบ่ปรับมาปลูกต้นไม้นะครับกะ สิ เป็นที่หน้าที่แบบ กะบางเทื่อก็ได้ผลบางปีก็บ่ได้ผลจังซี่แหมครับ ผมก็เลยปรับมาขึ้นมาว่าคันมันเป็นป่าเป็นต้นไม้แล้วเนี่ยนะครับ ในอนาคตผมก็ว่า อยากสิเอาไม้เอาแนวอยู่แนวกินเขามาปลูกในนี่แหละครับ เพราะว่าเพื่อให้ มันใส่ประโยชน์พื้นที่ใดนะครับเพราะว่าผมก็เหลือพื้นที่ระหว่างเนี่ยครับร่องกลางเนี่ยครับ ก็ถือว่าหลายนะครับเพื่อสิได้ เอาต้นไม้มาเอาเอาต้นไม้หมู่มันไม้กินได้หรือว่าเอาพืชหมู่ที่มันทนห่มได้นำนะครับเพราะปีหน้าผมก็ต้นไม้ใหญ่ขึ้นมานะครับอีกสองปีนี่ก็สิเป็นห่มหมดแล้วครับในพื้นที่นี่นะครับ ครับแล้วผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง เห็นพี่น้องที่ มีความสนใจนะครับหรือว่าอยากปลูกต้นไม้นะครับ หรือว่าอยากที่สิ ลองแนะนำอยากได้คำแนะนำนะครับก็ลองลองเข้ามาคุยกันเบิ่งนะครับ นี่ครับผมก็เห็นว่า มันก็สามารถปลูกได้นะครับแล้วก็น้ำขังจังซี่ก็ ก็ยังพอฟื้นโตได้ได้ครับ ว่ามันก็ขังบ่ดนนะครับเพราะมันเป็นดินทรายนะมันระบายน้ำดีนะครับ เห็นน้ำขังๆจังซี่ก็สองมือก็หายแล้วครับ นะครับนี่ก็ต้นประดู่ก็แตกยอดแล้วนะครับ อันนี้ปลูกเมื่อเดือน ถ้าจำบ่ผิดน่าสิประมาณวันที่ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ กรกฎาคม อ่ายี่สิบ ยี่สิบพฤษภานะครับตัวที่นะครับยี่สิบพฤษภานะครับ มิถุนายนกรกฎานะครับสิงหาเนี่ยยังไม่ทันถึงสามเดือนนะครับต้นไม้ เนี่ยครับแตกครับเนี่ยครับต้นแดงก็โอ้โคนใหญ่ นะครับต้นแดงโคนใหญ่นะครับ นี่แหละครับพี่น้องให้เห็นน้ำกันนะครับภาพรวมนะครับ กระซีอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ <laughs> ว่าลูกสาวมาเล่นน้ำ <laughs> เล็กหน่อยครับมาเล่นน้ำนะครับ เบิ่งครับมันก็แตกแล้วครับประดู แตกยอดแล้วนะครับใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งแล้วนะครับพรวนดินใส่ปุ๋ย นะครับ บักขามป้อมนะครับ ขามป้อมอันนี้บักขามป้อมหน่วยใหญ่นะครับ พอดีพี่น้องเพิ่นแบ่งพันธุ์มาให้สิบต้นนะครับผมก็เลยเอามาปลูกนะครับ จริงปลูกหลายแนวนะครับ ไม้กินได้นะครับบ่ว่าจะเป็นบักกระท้อนนะครับบ่ว่าจะเป็นกระท้อนบ่ว่าจะเป็นบักมี่นะครับ ผมก็ปลูกไว้นะครับ กระจายทั่วอยู่นะครับ นี่ครับปลูกต้นมั่งมีไว้ บ่ทันได้ปักหลักนะครับฝนตกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้หาหลักมาปักแล้วก็เอาเชือกมามัดมันไว้นะครับให้ต้นมันตรงนะครับ ต้นแดงนี่แน่นอนแห้งครับพี่น้อง ยางนาก็แตกยอดแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทั้ง ทั้งสระน้ำนะครับ ทั้งสระนะครับผมก็ เอา ปลามาปล่อยนะครับแล้วก็ขยายสระออกหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งสระน้ำจักหน่อยครับ ครับนี่ครับสระน้ำที่ขุดไว้ตอนหน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวปลูกหญ้าแฝกไว้นะครับเมื่อเห็นพังทลายก็ติดแน่พอติดแน่นะครับ อันนี้ก็น้ำเต็มสระเลยครับ นะครับน้ำเต็มสระ นี่ครับ ปลูกต้นบักหว้าไว้น้ำนะครับเอาไว้ให้นกได้กิน ไว้นะครับ ครับพี่น้อง เห็นไกลๆนี่ก็ บางหันละครับที่ปลูกปลานะครับของติดกับปลายูคา นะครับผมเอาอันผมลองเอาอันถั่วปิ่นโตนะครับ มาปลูกคุ้มดินเบิ่งนะครับ นี่ครับก็ปลูกไปได้บ่ทันดนนะครับ ก็ติดแล้วนะครับนี่ครับ ถั่วปิ่นโตนะครับ ถั่วปิ่นโตหรือถั่วอินโดบราซิลนะครับ มันก็สิเลื่อยนะครับเลื่อยคุ้มนะครับคุ้มดินไว้นะครับ ก็สิป้องกัน การพังทลายในน้ำการกัดเซาะนะครับ ครับกระปลูก ครับกำลังสิติดนะครับต้อง ถ่ายจักหน่อยนะครับให้เพิ่นไหลคุ้มดินก่อนนะครับอันนี้ปลูกบ่ทันได้พอ สองอาทิตย์นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับกำลังเริ่ม เริ่มเลื่อยแล้วครับ นี่ครับเริ่มไหลแล้วนะครับ นี่ผมปลูกห่างเลยจักหน่อย นะครับ ครับพี่น้อง นี่ก็ น้ำเต็มสระแล้วนะครับ นะครับเลี้ยงปลาน้ำ นะครับ ถือว่า โอเคได้ครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็ต้นจามจุลีนะครับ จามจุลีไงนะครับเอาไว้เซาห่มนะครับมีต้นบักม่วงปลาน้ำนะครับ ม่วงปลาบักม่วง กะล่อนนะครับบักม่วงไล่นะครับ มีหลายต้นนะครับ นะครับ เหมือนกันเอาแหนแดงมาปล่อยอยู่เพื่อนนะครับบ่ฮู้ว่าสิส่ำใดนะครับ ปลาก็ปล่อยไว้กับน้ำลวดสระแล้วก็ไปส่วนหลายก็สิไปอยู่น้ำหน้าเหมือนแล้วล่ะครับ ปลาที่ปล่อยไว้เกือบพันโตนะครับ ผมหว่านหัวอาหารให้กันลองหว่านเบิ่งก็หว่านน้ำหน้าก็ไปอยู่น้ำหน้าเหมือนแล้วครับ น้ำสระเหลือหน่อยแล้วนะหว่านลงก็บ่เห็นกินนะครับ ครับแหนแดง ว่ามันสิบ่ยั่ง นี่ครับ ผมมาน้ำฟังอยู่นะครับแหนแดง ปล่อยไว้นะครับข้าวเดียวได้ครับนี่ ข้าวเดียวก็เต็มสระแล้วครับ นะครับมันเข้ามาขอบฟังมาแล้วผมมาปล่อยประมาณจัก กิโลหนึ่งเนี่ยแหละนะครับ ไปนี่นี่ ทั้งกบเลยครับทั้งกบทั้งเขียดนี่หลายแห้งนะครับ แต่ถือว่าพอเฮามาดูแลมันมานี่มันนี่มันก็ เฮ็ดให้มัน สมบูรณ์นะครับแล้วก็ หมู่ สัตว์น้ำก็จะเข้ามาอยู่นะครับ มีทั้งปลูก บอนนะครับ ต้นนางหวานนะครับ อันนี้กินได้นะครับ แล้วก็มีทั้งต้นกกน้ำนะครับ กำลังสิติดนะครับ เอาไว้ ท่อเสื้อได้เลยครับ นี่ครับ เขาเอิ้นต้นกกบ่กกต้นไหลบ่ครับ เอาปลูกไว้น้ำครับกำลังแตกนะครับ ครับก็ ฝากติดตามนะครับ ช่องนะครับ Hii_พาτραซาแนลนะครับ ก็สิอัปเดตให้เบิ่งนะครับพี่น้องนะครับอัปเดตพี่น้องเบิ่งนะครับว่า ว่าพื้นที่ที่พัฒนาเนี่ยมันเป็นจังไดแน่นะครับมันไปได้บ่นะครับ แล้วก็พี่น้องผู้ใดที่อยากปรับปรุงหรืออยากเฮ็ดตามก็ ก็สามารถนะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมก็ บ่ได้มี <laughs> บ่ได้มีประสบการณ์นะครับหลายปานใดนะครับในการพัฒนาพื้นที่นะครับก็เพิ่งเข้ามาเฮ็ดปีแรก นะครับแล้วก็สิขยับขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับนะครับพี่น้อง